โดยสบายดีพ่อพี่น้อง กะกราบสบายดีพ่อพี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องน้องไซลา อีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย กลับมาพบมาพ้อกับน้องไซลาในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาอยู่ที่ วัดอันบ้านนาคำไปพี่น้องเอ้ย ก็มีทาง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางฝั่งไทยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฝากให้น้องไซลามา เบิ่งวัดทางนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งไว้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ โตเพื่อจะมาฮอดนี่ก็เติบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ตัวแดดก็แห้งแห้งไปพี่น้องเอ้ย ไปชนะพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งไปโซ่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เข้าไป ถามไทยเบิ่งเพิ่น แบบใดพี่น้องคือว่าได้ยินข่าวเพิ่นว่า ไฟไหม้วัดว่าซะเพิ่นว่าไฟไหม้วัดเนาะ ก็เลยน้องหล้ามาเบิ่งเนาะ ก็มีผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถ่ายทำให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งเบิดสุขูสุคนพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดแบบว่ามี จิตใจงามเนาะก็ หรือว่าอยากเข้ามาสร้างสาวัดบ้านนาคำก็ เข้ามาติดต่อทางน้องชายหลาได้เด้อพี่น้องเลย ไปขนาดเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนเนาะ เป็นวัดหลังใดที่เพิ่นว่า ไฟไหม้หรือว่า เพิ่นอยากสร้างต่อเติมเข้ามาอีกพี่น้องเลยเนาะ ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเลยเนาะ ไปพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะ คือมื้อนี้ก็มากับบ่าวพรน้ำสบายดีบ่าวพร โอ้พี่น้องเลยเนาะ หลังไหลเด้เนาะเพิ่นว่าไฟไหม้อันนี้น้องหลา
ผู้ที่หลังนั้นเพิ่นว่า
ทางพุ่นบ่ พี่น้องเลย ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนเนาะน้องหลาคิดว่าไหม้แบบ สดๆเลยเนาะบ่าวพรคิดว่ามาแล้วแบบ อันนี้แล้วเนาะ ถือว่าไฟไหม้หลายปีแล้วเพิ่นว่า น้องหลาคิดว่าหากะไหม้นี่ได้คือว่าบ่ได้ยินข่าวนะว่าซะพี่น้องเอ้ย โอ้ไปเดี๋ยวไปถามไทยน้ำเพิ่นก่อน จังไดนี่เนาะ โอ้สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โอ้พี่น้องเอ้ย โต จังใดนี่เนาะก็ วัดบนใดที่ว่าไฟไหม้
โดยบ่ได้บ่อนนั้นบ่อนเทแทน
บนเทพเทเฟน
มักแต่ปี 2020แต่ว่ายัง
ที่แท่นตัวนั้นบ่
แมน
คู่ก็บ่มีบ่อนอยู่
อืม
แต่มาสร้างหลังใหม่คือหลังนี้สร้างก็3ปีก็ได้พอแต่ส่ำนี้บ่ว่าหมดแล้วบัด
โอ้ โอ้หลังไหม้บ่นี่
หมด โดยหลังใหม่
แม่
พี่น้องเอ้ย
หมดไม้หมดมือแล้วเพิ่นว่าหมดไม้หมดมือแล้วบ่จักได้เฮ็ดแล้วเฒ่าแก่ในโฮมบ่เพิ่นก็ บ่จักทางไปที่ซอกที่หาแหละ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ลางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีจากสดช่วยก็ ถือว่าเขามา อันนั้น อยากขอแผ่แหละ
เดี๋ยวเพิ่นแบบว่าขอแผ่บุญแผ่หยังนั่นแหละเนาะ
บุญ
พี่น้องเอ้ย
มา
น้องหล้าก็ลงทุนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
น้องหล้าคิดว่าไม้ตอนนี้ได้
โดย ไม้ 2 ปีแล้ว แต่ปี
โดย โดย พี่น้องเอ้ย ไม้ตั้งแต่ปี 2020 ພຸ້ນ.
โดย
แต่ตอนนี้เพิ่นเริ่มสร้างหลังใหม่แล้วเนาะ
ใหม่ก็มันบ่แล้วเด้ ยังเหล็กที่สิเกิดเมียง
โอ้
หลังพอได้แต่ส่ำนี้
พอได้แต่ส่ำนี้
พอได้แต่ส่ำนี้เนาะ
โดย
เบิดบ้านเบิดเมืองเพิ่นซอยพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นเรียกว่ามีผู้ใหญ่ทางอื่นบ่แผ่เข้ามาอันซอยวัดนี่บ่พ่อ
บ่ได้ แต่ในบ้านนี่นะ
บ่มีบ่
บ่มี
มีแต่ในวัดนี่ซื่อๆ เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย แล้วตอนนี้ทางอาญาเพิ่น ครูบาเพิ่นนอนอยู่หว่างใด บ่อนพักบ่อนเซาเพิ่น
นอนอยู่กุฏิน้อยนั่น
กุฏิน้อย
โอ้ กระตูบน้อยตัวนี้บ่
โดย
กระตูบน้อยนี่ก็มีองค์หนึ่ง พ่ออยู่นี่ นี่กระตูบ
กระต๊อบน้อย กระต๊อบน้อยให้เพิ่นนอน
โอ้
ยาคูสององค์ กระต๊อบน้อยๆ หนึ่ง
ยาคู
โดย
บ้านนี้จักองค์ สององค์บ่
สอง
มีแต่สอง พี่น้องเอ้ย โอ้ เณรหกคนพุ้น
แม่น จนสิบ่มีบ่อนนอนแล้ว
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ากุฏิบัดน้อยๆ เนาะ อันนี้
น้อย
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอน บ่มีบ่อนพักผ้าใส่หยังหมดนะ
โดย โดย พี่น้องเอ้ย ที่โท แต่หลังเฮือนก็พอแต่ได้แต่ส่ำนี้เนาะพ่อ
พอส่ำนี้
พี่น้องเอ้ย
ลองดู
บ่มี
ตอนนี้จัก แบบว่า ตอนนี้ยังขาดเหลืออีหยังแน่บ่พ่อ เฮ็ด เริ่มเฮ็ดต่อ เขาว่ามีงบ
ขาด
เข้ามากะ
อยากเน้นหนักแม่นจะได้โครงหลังคาก่อน
เน้นหนักนั่นบ่
โดย จะได้โครงหนัก หนักประเภทไม้แหละ
อยากได้โครง
โครงไม้บ่คือโครงเหล็ก
อยากได้โครงเหล็ก
เพิ่นว่าโครงเหล็กเนาะ
เพิ่นว่าอยากได้โครงเหล็กบ่
โดย โดย อยากได้โครงเหล็ก
โอ้ พี่น้อง เพราะว่าโครงไม้มันก็ใช้การบ่ได้เนาะ
ไม้บ้านเฮาได้บ่มีบ่
บ่มี
หมดไม้แล้วเนาะ
มันหมดไม้แล้ว
เบิดไม้แล้ว พี่น้องเอ้ย
อยากได้โครงเหล็ก
เพิ่นจังได้แบบว่าโครงเหล็ก ถ้าว่าได้โครงเหล็กนี่เนาะ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหลังใหญ่เด้
โดย
เบิ่งหลังบ่ได้น้อยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ ลาวๆ อันจักเมตรคูณจักเมตรพ่อนี่หลังนี่
จักเลยเด้อ อันนี้ก็ได้
ก็ไล่เบิ่งเด้อ โอ้ย
เบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่
เก้า 12 12 ที่ด้าน
12 12 คูณ 9
บ่กว่าแล้วทั้งนั้น เปิดไล่จะเบิ่ง
ไปเลาะเบิ่งก่อนบ่
ไป ว่าไปเลาะลองก่อนก็ได้
หาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เลาะเบิ่งก่อน
โอ้ เพิ่นเบิดบ้านเบิดเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่สดสวยเข้ามาได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ โต แต่ว่าบ่ได้น้อยเนาะ หลังนี้ก็ได้พุ้นนะ ครึ่งหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่คือวัดวาบ้านนาคำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ละห้องห้อง4 เมตร
4 เมตร 12
แต่ละห้องนี่ห้อง 4 เมตรบ่
ห้อง4 เมตร
ก็มาถ่ายทำเบิ่งไปพี่น้องเลย ที่โท
4 คูณ 16 12 คูณ 16
เพิ่นโทรมา
12 คูณ 16
มาอัปเดตเบิ่งแน่ว่ะ ก็เลยมาถ่ายเบิ่งพี่น้องเลย
โอ้
ว้าโธ่เนาะถือว่า ใหญ่คักอลังการได้หลังนี้เนาะ
ถ้าสร้างแล้วก็มีบนผักบนเสาเลย
อืม
แม่นพี่น้องเลย ในใจก็อยากให้ภาวนาเลยเนาะพี่พ่อพี่น้องเลยเข้ามาทำบุญทำทานนำกันเด้อพี่น้องเลยเนาะ
อืม
เข้ามาสดช่วยหรือว่า
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศพ่อพี่น้องเลยเนาะเข้ามา ช่วยวัดทางบ้านนาคำ เนาะ ตอนนี้คือเพิ่นจุดเด่นคืออยากให้ได้ โครงหลังคานั่นแหละพ่อพี่น้องเลย เขาว่าใส่โครงเหล็กนี่ก็เอาไว้ เฮ็ดโครงไม้นี่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังมันใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย มันก็สิบ่ทนทาน ถ้าเฮาไปว่าใส่อัน โครงเหล็กนี่สิแน่นหนาพ่อพี่น้องเอ้ย
ยานโพด มันสิยานโพดกันใส่ของใหม่บ่ได้
แน่นหนาแล้วก็สิอยู่ทนหลายปี ให้แบบใส่โครงไม้นี่ก็ มันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะไม้มันหลังใหญ่ย่านมันหับ อีหยังน้ำหนักยากพี่น้องเอ้ย แบบว่ามุงอีหยังก็
เนาะ
เติมหนึ่งอยู่
อืม
ให้ทั้งพ่อเราคิดได้ว่าพ่อแบบว่า เฉพาะโครงเหล็กนี่แบบว่า ไต่เบิดโครงนี่เท่าไหร่หลังนี่นะกะฮู้อยู่บ่ หลังใหญ่เด้เนาะ
ต้องได้ไล่เหมือนกัน
ต้องได้ไล่เบิ่งก่อนนั่นแหละเรื่องนี้เนาะ
ต้องได้ไล่เบิ่งว่างบจังได๋เพิ่นสร้างเพิ่นมีงบมาแล้วบ่
ไม่ว่าอัน
ยันว่าสร้างมีงบ
บ่
คุณค่ามาแล้ว
มีงบนะบ่มีสักได้งบนะ
ว่ายันว่าเรางบรู้จักว่าดาว
บ่ฮู้บ่ฮู้
ว่าจะใช้เล็กจักเส้นจักเส้นเขาต้องได้ไล่ก่อนเนาะจัง ก่อน ต้องมันเป็น
ก็มีแต่สร้างพี่น้องมานี่กันเนาะทางสร้างพรแล้วก็สร้างใหญ่เพิ่น
โดย <laughs>
<laughs> เพิ่นจะขับรถมาฮอดกับป้าเติมเรื่องอยู่พี่น้องเลยเนาะ
อืม
<laughs>
มาแต่วันดงบ่แงวเนาะไกลได้
มาแต่บ้านดงเมืองเงี้ยวหู
อืม
มาฮอดพี่จักลักพ่อนะ
ก่อน
โอ้
หลายลักเนาะ
มันก็ 30 กว่าลักเลยเนาะ
โอ้พูดแล้ว
โดย 40 ลักพุ่นแหละ
30-40 ลัก ไปพี่น้องเลย
คิดว่าเตปีไปหาทางแบงก็ยัง33 ลักแล้ว
โดย
มันดอกเมืองนี้ลักนั่นนี่จะบ่ไกลไปไหนล่ะ
โอ้อันขออนุญาตถามหน่อยเด้อพอเด้อคุยน้ำตั้งแต่โดนนะเนาะ จะคู่ซื่อจะคู่เสียงนะบัดทีนี้
จานใบ
ทางพ่อนี่อัน
เป็นใบเพิ่นเป็นศิลปะ
อ๋อศิลวัตรบ่
ศิลปะบ้าน
แม่น
ศิลวัตรทางบ้านนี่บ่
แม่น
โอ
เป็นตัวแทนให้แก่บ้านก็ว่า
้
เป็นตัวแทน
แม่น
ตัวแทนนั่นแก่บ้านแก่
ในแก่บ้าน
บ้านนาคำเนาะ
โดยบ้านนาคำถือว่าเฒ่าแก่การจะตั้งบ้านมอบเพิ่นเป็นผู้
แม่น อืม
จัดแจงเป็นศิลปะบ้าน
เป็นผู้จัดแจ้งเนาะ
เป็นศิลปะบ้านแล้วก็
โดย
เป็นผู้แบบ
ค้นคว้าทางวัดเนี่ยมันบ่มีบ่ครูบานอน
ค้นคว้าทางวัด โดยให้มันแล้วเนาะ
เนี่ย ยังให้มันแล้วขอยังให้มันแล้วผมเป็นพ่อเนี่ย
โดย
บ่ได้ว่าหยังหลายแต่ว่า ເວົ້ານຳຊາວບ້ານ ເຖົ້າແກ່ບ້ານເມືອງວ່າ
ໂດຍ ໂດຍ
ຢາກໄດ້ຫຍັງຫຼາຍ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ກຸຕິນີ້ແຫຼະ <laughs> ພໍ່ຂ້ອຍວ່າ ບໍ່ເວົ້າ ແຕ່ກໍແຕ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າໄດ້ ເພິ່ນມາເຮັດໃຫ້ແຮ່ງດີ ເງິນຄຳເພິ່ນມາເທົ່າໃດ ສູ້ໄດ້ເທົ່າໃດ ມອບໃຫ້ເພິ່ນເບິດ ຂ້ອຍບໍ່ສົນໃຈເລື່ອງເງິນ
ໂດຍ ໂດຍ
ເງິນຄຳນັ້ນ
ເປັນໄລ່ເຫຼັກ
ດີ ດີເນາະ
ກໍແພງ
ວ່າເລື່ອງເງິນເລື່ອງທອງ ຂ້ອຍບໍ່ຄິດໄລ່ ຂ້ອຍບໍ່ສົນໃຈ.
ຄຳວ່າ
ເພິ່ນວ່າ ໄອ້ພໍ່ເອີຍ ເຈົ້າມາເຝົ້າເຮົາຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ ບັດແລ້ວລະ ຂ້ອຍຊິເຈົ້າກິນນ້ຳ ສີ່ຫ້າສິບ ເພິ່ນໃຫ້ ສ່ຳນັ້ນແຮ່ງດີ ກໍບໍ່ໃຫ້ລະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ສົນໃຈອີກ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ແຕ່ກຸຕິນີ້ແລ້ວ ເວົ້າບ້ານເມືອງ.
ໂດຍ ໂດຍ ດີແລ້ວ ເຮົາມີຈິດໃຈງາມເນາະ. ເຮັດເພື່ອທຳບຸນນັ້ນແຫຼະ.
ພໍມີຢູ່ບໍ່ແບບນີ້ ຊ່າງປະເມີນເຄື່ອງ
ບໍ່ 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 ບໍ່ມີໃຜດອກ.
ແມ່ນວ່າມີຊ່າງແບບພວກເຮັດນີ້ນະ ປະເມີນວັດຖຸຄົນໃນບ້ານ ປະເມີນວັດຖຸວ່າອອກມາເທົ່າໃດ.
ໃຫ້ເພິ່ນປະເມີນເບິ່ງ ໂດຍ ວ່າມັນຊິເບິດເທົ່າໃດ.
ຄັນຊັ້ນກໍໝໍລົງມາແຕ່ວຽງກ່ອນ ຊັ້ນໝໍເມືອວຽງດຽວນີ້.
ໂອ້ ຊ່າງມາແຕ່ ຊ່າງຢູ່ວຽງ.
ຊ່າງມາ
ຄົນໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ ແຕ່ມັນເມືອວຽງ ບ້ານເກີດຢູ່ພຸ້ນ ມາເມຍຢູ່ນີ້ຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ຖາມຄົນນັ້ນກ່ອນຊິຮູ້.
ຕ້ອງມັນຮູ້ຈັກເນາະ ລາຄາເນາະ ວ່າປະເມີນຄ່າວັດຖຸວ່າເທົ່າໃດ ຢູ່ໃນໂຄງການນັ້ນ ສ້າງຕົວນີ້ນະ ວັດເທົ່າໃດ ທີ່ເຮົາຊິໄລ່ກໍຄືສັງແກ້ວກໍໄລ່ໄດ້ຢູ່ ຢາກໃຫ້ໄລ່ລະເບິ່ງຫຼາຍຄົນວ່າຈະອອກເທົ່າໃດ.
ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອ້ ໂທ້ ໄປ ດຽວເຮົາ ທາງພໍ່ຊວນເລາະໄປເບິ່ງກຸຕິບ່ອນເພິ່ນຢູ່ເພິ່ນເຊົາແດ່ຊັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວຢູ່ກັນຈົວນີ້ຫົກຄົນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ ອັນອາຍາສອງຄົນ.
ອາຍາສອງຄົນ.
ຫົກ ເຈັດ ແປດ ແປດຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ກຸຕິຫຼັງເພິ່ນຢູ່.
ແປດອົງ ບໍ່ເປັນຄົນ.
ແປດອົງເນາະ. ໂອ້ຍ ນ້ອງຫຼ້າກໍເວົ້າຜິດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ໂອ້ຍ ເວົ້າໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ລືມແລ້ວ ນ້ອງຫຼ້າກໍໄດ້ວ່າພອນເອີຍ. ໂອ້ຍ ຂໍໂທດຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ລະ
ໃສ່ຫຼັງນີ້ ໂອ້ ຫຼັງນີ້ບໍ່?
ຫຼັງນີ້
ຖືວ່າຢູ່ຫຼາຍຢູ່ຊັ້ນນະເນາະ ອັນນີ້ ນີ້ກຸຕິເພິ່ນຢູ່ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍອະນຸຍາດສ່ອງເບິ່ງໄດ້ບໍ່ພໍ່?
ໄດ້ ໄດ້.
ໂດຍ ໂອ້ ໄດ້ ຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເນາະ ຫຼັງເພິ່ນຢູ່.
ໄປ ອັນນັ້ນໄປ ນັ້ນ
ຊິໄປໂມທະນານຳເພິ່ນບໍ່?
ໂມເພິ່ນ.
ໂອ້
ລາວບໍ່ໄດ້ຍິນຫູໜັກໃດ ຂຽນໃຫ້ລົດແລ້ວກໍໄດ້.
ທາງພໍ່ຂຶ້ນໄປໂມທະນານຳເພິ່ນ. ໂອ້ ບ່ອນຢູ່ກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນະ
ໂມທະນາຊື້ກາແຟ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນດອກ.
ຊື່ກາແຟ.
ກົ້ມມາເບິ່ງດູ ກົ້ມມາດູ ໃຜ?
ພໍ່ອອກ ພໍ່ອອກແກ້ວ ພໍ່ອອກສັງແກ້ວ.
ປາໄຫຼບໍ່?
ບໍ່ ບ້านโพนสว่าง.
ຢູ່ໃສ?
บ้านโพนสว่าง.
ຮະ?
โพนสว่าง.
ໂອ້ ເພິ່ນຫູໜັກບໍ່ພໍ່?
ຫູໜັກ.
ໂພນສະຫວ່າງ. ໂພນສະຫວ່າງ.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ອ່ະ ຂຶ້ນໄປເວົ້ານຳເພິ່ນແດ່.
ບ້ານໃດ?
ບ້ານໂພນສະຫວ່າງ.
ນີ້
ໂພນສະຫວ່າງ.
ໂອ້ ເພິ່ນຢູ່ບ້ານໂພນສະຫວ່າງ.
ໂອ້
ບ້ານໂພນສະຫວ່າງທາງມານະ.
ໄປເລີຍ.
ເພິ່ນຫູໜັກເນາະ ນ້ອງຊະດາເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ເກົ່າຈະໄປຢູ່ຄູ່ປີຄູ່ປີ.
ກຸຕິເພິ່ນຢູ່
ຍ່າງບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ກຸຕິນ້ອຍ.
ກໍລຳບາກ
ລຳບາກເລີຍ ເພິ່ນຍ່າງບໍ່ໄດ້ອີກນ້ອງຫຼ້າ.
ຫື?
ເພິ່ນຍ່າງບໍ່ໄດ້.
ເພິ່ນຍ່າງບໍ່ໄດ້ອີກບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ ມີແຕ່ກະທາກກະເທຍນີ້ແຫຼະ ເຖົ້າແລ້ວ.
ໂອ້
ຊະລາແລ້ວ.
ເພິ່ນກໍຢູ່ຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ ລົງມາພີ້.
ໄປ ໂດຍ.
ຕາລີຂອງຫຼອນຫັ້ນເນາະ ຕາຍແລ້ວບໍ່? ວັດຢູ່ແຄມຫົນທາງຫັ້ນແຫຼະວະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂພນສະຫວ່າງ.